รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะตัวนี้จะเป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้านะพี่จะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ ใส่ได้ยาวๆเลยนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้านะคะ พี่นุ่มยืดใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าไม่มีซับในนะตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ ผ้าดีมากๆเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนนะคะ พี่เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนนะ ตัวเสื้อนะคะพี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่และตรงลูกไม้ตรงนี้นะคะ พี่ดูนะ ตรงนี้เราจะใส่ซับในให้อย่างดีนะ แต่ตรงอกตรงนี้จะไม่มีซับในนะคะ พี่ผ้าดีมากๆ ลูกไม้เนื้อไม่คันลูกไม้เนื้อไม่สากผ้าดีเลยค่ะ ตัวนี้นะ และชายเสื้อนะคะเดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนนะ ชายเสื้อก็เป็นระบายแบบนี้นะคะ พี่แขนใส่สบายนะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะคะ ส่วนด้านหลังนะ เป็นผ้ายืดวูลเวฟแบบนี้นะคะ พี่ผ้านะคะ พี่ด้านหลังอะเนื้อผ้านะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายแต่ด้านหลังจะไม่มีซับในค่ะ พี่เนื้อผ้านะ ไม่ต้องรีดตัวนี้นะคะ พี่ผ้าดีมากๆ ส่วนด้านหน้าก็แต่งลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่ตรงนี้จะมีซับในให้นะ ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ พี่รุ่นนี้ตัวเสื้อนะก่อนนะคะ พี่อกหน้าผ้าเสื้อ 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 27 นิ้วนะคะ พี่แขนนะคะ พี่ยาว 11 นิ้วนะ แขนเสื้อยาว 11 นิ้ว อกเสื้อหน้าผ้า 50 ความยาวเสื้อ 27 แขนเสื้อยาว 11 นิ้วนะคะ พี่เดี๋ยวมาดูตรงกางเกงก่อนเลย พี่ดูทรงกางเกงสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวดูทรงกางเกงก่อนนะ พี่ดูทรงกางเกงนะ ทรงสวยมากๆตรงนี้และผ้าดีมากๆ เป็นผ้ายืดวูลเวฟเหมือนเดิมค่ะ พี่ผ้าใส่ยาวๆเลยคุ้มมากๆ เอวกางเกงก่อนยืด 32 นะคะ พี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วนะคะ สะโพก 50 52 ใส่สบาย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ทั้งเซ็ตนะคะ พี่สวยๆเลย แยกชิ้นใส่สวยๆเลย พี่ได้แบบนี้เลยนะ เซ็ตสวยๆแบบนี้ให้พี่แค่ 299 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 299 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ ทั้งเสื้อทั้งเกงเข้าเซ็ตเลย 299 จะบอกว่าผ้าสวยและลูกไม้ดีมากๆค่ะ และสีนี้นะคะพี่ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีม่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ เซตต่อไปนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นเซตสีดำทั้งเสื้อทั้งเกงนะ ให้พี่แค่ 299 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเซต2ชิ้นผ้าดีมากๆเลย ให้พี่แค่ 299 เท่านั้นค่ะ ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะ เซตนี้จะเป็นสีดำค่ะ พี่สวยมากๆทั้งเซตนะทั้งเสื้อทั้งเกงนะ เซตนี้นะคะ พี่เซตสีม่วงนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นม่วงเข้มเลย และเซตสุดท้ายค่ะ พี่ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะงานสวยมากๆค่ะ พี่ 299 เท่านั้นคุ้มมากๆตัวนี้